สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อกี้ดูคลิปของคุณครูหวานใช่ไหมคะ คุณครูหวานให้ทำอะไรเอ่ย อ่าเป็นกิจกรรมของคุณครูหวานก็คือการทดลองวิทยาศาสตร์นั่นเองใช่ไหมคะ กลับมาพบกับคุณครูอะไรเอ่ย คุณครูเปรี้ยวค่ะ ในช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์เหมือนเดิม วันนี้คุณครูเปรี้ยวมีกิจกรรมสร้างสรรค์สนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าจะเป็นอะไรในวันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมของคุณเปรี้ยวก่อนเลยนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยจะเป็นใบงานสร้างสรรค์ของเด็กๆนะคะ ส่วนอย่างที่สองก็จะเป็นสีไม้ อย่างที่สามกาว และอย่างสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นวันนี้ใบไม้ค่ะเด็กๆคะ ซึ่งใบไม้ของคุณเปรี้ยวเนี่ยมีหลายขนาดมากเลยค่ะ แล้วแต่นะคะ ใบไม้ที่บ้านเด็กๆอาจจะไม่เหมือนของครูเปรี้ยวก็ได้นะคะ อุปกรณ์ของครูเปรี้ยวค่ะ ค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ มาดูค่ะ ว่าวันนี้ครูเปรี้ยวจะให้เด็กๆทำอะไร ไปเปิดพร้อมๆกับครูเปรี้ยวเลยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆทำถึงหน้าไหนกันแล้วนะ จำกันได้ไหมเอ่ย ช่วยครูเปรี้ยวคิดหน่อย ติ๊กตัก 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 นี่เลย หน้านี้เลย หน้านี้ มีรูปภาพอะไร ใครรู้บ้าง รูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย อารูปนี้เป็นรูปเม่นนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยละใบสีตัวของเม่นน้อยตรงนี้ เสร็จแล้วให้ใช้นี่เลย ใบไม้ค่ะ ตกแต่งข้างหลังตรงนี้ค่ะ ให้สวยงามโดยใช้ใบไม้ของเด็กๆนะคะ ที่บ้านเด็กๆลองไปหาไปเด็ดใบไม้ดูนะคะ แล้วก็มาตกแต่งให้เป็น ตัวเม่นนะคะ อ่า แค่นี้แหละค่ะ พอทำเสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนชื่อ แล้วก็ถ่ายรูปใบงานกับตัวเอง ส่งมาให้คุณครูเปรี้ยวดูด้วยนะคะ ค่ะ ใบงานที่สำเร็จเลย จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เด็กๆดูนะคะว่าครูเปรี้ยวใช้สีระบายตรงนี้ แล้วก็นำใบไม้ทากาวและติดตรงนี้ให้เจ้าเม่นนั่นเอง ครูเปรี้ยวอยากดูของเด็กๆบ้างจังเลยค่ะ ว่าเม่นของเด็กๆเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง ของครูเปรี้ยวจะเป็นแบบนี้ แต่ของเด็กๆเนี่ยอาจจะสวยกว่าครูเปรี้ยวก็ได้ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปตัวเองกับใบงานส่งมาให้คุณครูเปรี้ยวดูด้วยนะคะกำลังรอดูของเด็กๆอยู่นะคะ ค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของครูเปรี้ยววันนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าครั้งหน้าครูเปรี้ยวจะนำกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกันอีกสำหรับวันนี้ครูเปรี้ยวขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ